เพื่อนๆที่ได้รับวัคซีนแอสตรามาแล้ว 2 เข็ม ถ้าฉีดเข็ม 3 ตอนนี้มีการอัปเดตคำแนะนำใหม่มาแล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมามีการระบาดของเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอไมครอน ทำให้หลายประเทศมีการปรับสูตรวัคซีนใหม่ โดยเฉพาะวัคซีนเข็มกระตุ้นครับ ประเทศอังกฤษปรับสูตรฉีดเข็ม 3 เร็วขึ้น สหราชอาณาจักรมีบริษัทแอสตราเซเนกาเป็นผู้ผลิตวัคซีนโควิดรายหลัก ประชากรส่วนใหญ่ซึ่งได้รับวัคซีนไปแล้วกว่า 80% จึงได้รับวัคซีนแอสตราเป็น 2 เข็มแรก ส่วนการกระตุ้นเข็ม 3 ได้มีการปรับสูตรการฉีดวัคซีนใหม่ เป็นเร็วขึ้นกว่าเดิม คือจาก 6 เดือน เหลือเพียง 3 เดือนครับ แนะนำเข็ม 3 ให้ใช้สูตรไขว้ จากผลการวิจัยในประเทศอังกฤษของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ที่ชื่อว่า COMCOV2 Trial เป็นการศึกษาถึงการฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบไขว้ และตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ชื่อดัง The Lancet พบว่าการฉีดวัคซีนสูตรไขว้สามารถกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายได้ดีกว่าสูตรปกติเดิมครับ โดยไม่เปรียบเทียบภูมิที่ได้จากการฉีดสูตรไขว้แอสตราตามด้วยโมเดอร์นาพบว่าระดับแอนติบอดีสูงกว่าการฉีดแอสตรา2เข็ม อย่างในภาพเราจะเห็นแท่งสีฟ้าสูงกว่าแท่งสีเทานะครับ และเมื่อดูภูมิของสูตรไขว้ไฟเซอร์ตามด้วยโมเดอร์นาในแท่งสีส้ม ก็จะเห็นว่าสูงกว่าการฉีดไฟเซอร์ 2 เข็มตามปกติในแท่งสีเหลืองด้วยเช่นกันครับ คำแนะนำใหม่สำหรับคนได้แอสตรา2เข็ม มติการประชุมคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค ได้ปรับคำแนะนำการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นใหม่ โดยให้คนที่ได้รับวัคซีน 2 เข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกาฉีดเข็ม 3 เป็นที่ 3 เดือนครับ และสำหรับชนิดของวัคซีน แนะนำให้ฉีดเป็น mRNA วัคซีน ก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา โดยไม่แนะนำเข็ม 3 เป็นแอสตราแล้วครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ที่ได้ฉีดวัคซีนแอสตราครบ 2 เข็มแล้วนะครับ ว่าหากฉีดเกิน 3 เดือน ก็ควรหาเข็มกระตุ้นฉีดกันได้แล้ว และเข็มกระตุ้นที่แนะนำก็จะเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาครับ และก่อนจากกันไปฝากเพื่อนช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ